เย้ เอ้าตอนนี้ตอนนี้เขากำลังแซงผมเลยอ่ะ
ใครแซงอยู่
เพื่อนภูฟ้าผมไม่ที่จริงผมไม่ได้ที่จริงผมไม่ได้จะทำแบบนั้นผมจะเก็บเกรดแล้วก็จัดการ ไม่จำครับมีอะไรเปล่า เขาเลยเราต้องทำกดโย ไปล้อมอย่างรวดเร็วอย่างสายฟ้าสองร้อยเมตรต่อชั่วโมง รอว่ายน้ำโอ้ย งะ คันโอ้ยแพ้เหรอเนี่ย ด่านด่านนี้ผม ผมได้อ่านให้เลยอ่ะ แต่นี้เขามึนแล้วเขามึนแล้วนี่คือโอกาส โอกาสโอกาส เย้ เย้ ชนะด้วยเย้
เขาไม่ได้มากิแล้วสิ อดมากิ พูดสิ
ไม่รู้ คงจะได้หรือมั้ง เดี๋ยวหาตัวเงินเยอะๆเดี๋ยวเอาให้ภูฟ้าเอามากี่ให้ภูฟ้า บอกตัวไหนไม่มีเดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อในภาคสอง เดี๋ยวไปต่อในภาคสองนะครับ